ว้าอะไรวะเนี่ยว้ายว้าย <laughs> Fantastic เวอร์อีดอก Fantastic แอะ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  แกตรงๆนะบางทีฉันก็หลุดโฟกัสมามองตูดตัวเองค่ะ มันกลมเกิน มาแก วันนี้ฉันมาเพื่อสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Invisible Woman ค่ะทุกคน ที่สุดที่สุดซูเนาะซูซานเนาะ เป๊ะ ซูซานเวอร์เลยเวอร์แกดูหุ่นดูอกดูเอว แล้วผมบลอนด์ลอด เดี๋ยวฉันไปอธิบาย skill ใน practice เลย นี่ก็คือ passive ของซูซานInvisible เนาะ Invisible Woman ก็คือ หายตัวตลอดเวลาแก คือ passive อะถ้าเราปล่อย skill อะก็จะหลุดออกจาก passive เนาะแต่ถ้าเราหยุด สักพักหนึ่ง เราก็จะหายตัวทันที การหายตัวไม่ใช่แค่หายตัวนะคะเราจะ heal ไปด้วยในตัวเลย เรื่อยๆตามระยะเวลาที่เราหายตัวเลยค่ะ คลิกซ้ายเนี่ยคือ ทำ damage แกแต่ถ้าคลิกไปที่เพื่อนเนี่ย จะ heal ไปด้วยเลยในตัว แต่แกดูระยะนะ แกดูระยะนะ มันไม่ได้ยาวมากนะแกมันสั้น อุ้ยก็ไม่สั้นมากนะนี่ประมาณ25เมตรแต่ถ้าหลุดจากเนี้ย30เมตรเนี่ย มันจะไม่ถึง เอ๊ะก็ถึงอยู่นะไออย่างเงี้ยไม่ถึงแล้วเห็นปะ คือมันไม่ได้ยิงไปตลอดเพราะมันลูกบอลมันจะเด้งกลับไอ้ลูกออฟเนี่ย ก็คือ30เมตรยังถึงอยู่นะแก แต่ถ้าจะ sniper แบบไกลๆอะไรเงี้ย สแปมไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะไม่ได้ โอเค แล้วก็ คลิกขวา เดี๋ยวเราเพื่อนเกิดเราจะใส่โล่ให้เพื่อนแล้วก็ฮิวไปด้วยอย่างนี้ปุ๊บนี่จะมีโล่ขึ้นมา ฟื้300เนาะ แล้วก็จะฮิวเพื่อนไปในตัว นี่ skill กด shift ก็คือ จะสร้าง ม่านเป็นม่านพลังงานเป็นโดมอะออกมาแกแล้วก็จะดึงทำ damage แล้วก็จะดึงศัตรูไปตรงกลางเห็นปะ โอเค skill shift นะไม่มีอะไรมากแล้วก็ต่อไปเป็น skill E skill E คือกดมันต้องเราต้องทำให้มัน active ด้วยการคลิกซ้ายหรือคลิกขวาเนาะ คลิกซ้ายคือการผลัก แต่ถ้าคลิกขวาคือการดึง นี่ เนาะซ้ายผลักขวาดึง แล้วเสร็จแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ space bar มันคือ double jump แก สมมติเนี่ย สมมติถ้าเราออกอยู่จาก การหายตัวเนาะ ถ้าเรา double jump เงี้ย เราจะกลับไปเป็นใช้ passive ทันที เนี่ย สมมติออกแล้วนะ double jump อ้าวยังไม่ reload เนี่ยออก double jump ปุ๊บ เราก็จะหายตัวทันที คือ skill เนี้ยมันเป็น feel skill ไว้หนีแหละ หนีเสร็จแล้วเราก็จะ heal ตัวเองได้ด้วย สุดท้าย ulti คือการ ทำให้คนที่อยู่ใน barrier เนี้ย หายตัวศัตรูจะมองไม่เห็น แต่ damage เนี่ยทะลุเข้ามาได้นะแก แล้วระหว่างที่หายตัวเนี่ย ก็จะ heal ไปด้วย over time เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวขอให้เพื่อนโดน damage ก่อน เอาใหม่นะแก เห็นปะเห็นเลือดเพื่อนปะ ถ้าเรากางปุ๊บ วุ้ม เพื่อนก็จะ heal เด้งเลย เสร็จแล้วเราก็ทำ damage จากข้างใน เพราะว่าศัตรูจะมองไม่เห็นเรา ก็เป๊ะอยู่นะแกยังไง เราก็ดึงมา ปึ้ง ให้มันอยู่ในวงนี้ อันนี้คือ combo เนาะ โอเคแก ก็ประมาณนี้ skill ก็ประมาณนี้นะ โอเค พอรู้คร่าวๆแล้วแหละแก สำคัญสุดกว่า skill อะนะ ก็คือ skin ค่ะ จำเป็นต้องมีนะคะสุดๆ แล้วดู โอ้ย หุ่นพอกออกเอวคือที่สุด คือ กีสูงไปไหน high cut แบบสุดแก คุณลดเกิน อันนี้คือ number one แล้วนะ skin เนี้ย ตั้งแต่ปล่อยมา คือ oh my god คือหุ่นอะ my god เราจะได้อะไรบ้าง นี่ ถ้า MVP โอ้โห ปังมาก ถ้า MVP เนาะ emote ยังไง โอ้เวียนหัว อ๋อเวียนหัว อ๋อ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 ลอด แล้วง่ายนะ ขอดูอีกรอบแก มันเวียนหัวไปหมด อ๋ออ๋ออ๋อ oh my god อ๋อลอด nameplate แล้วก็อู้สเปรย์เป็น แกมุนินมุตามาก ไม่รอช้าเรากดเท่านั้น เป๊ะ วีน วีน ปัว equip เลยค่ะ ขอไปเริ่มเล่นเลยแก อย่าให้รอช้า นี่ <laughs> แก หุ่นสับเกินไปปะ เนาะ ฉันขอ quick match ก่อนนะแก ว้ายเจอเร็วมาก ทรงงงมากค่ะ อุ้ยมีเท้าด่านใหม่ด้วยแก แกดีๆ แล้วฉันจะเล่นได้เหรอเนี่ย ตายละ
You'll need a top-notch team to win this one.
ตายแล้วแก ยังไงดีล่ะ ว้ายโดนแย่งซูไปแล้วค่ะเพื่อนๆ แกโชคดีมากเพื่อนใจดีเพื่อนให้เล่นเนาะ <laughs> ลดที่สุดและ team up เวอร์
How I am today. I finally done.
ลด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  เพื่อนให้นะคะ ว่าจะลงลิฟต์หรอหรืออะไร โอเคว่าแก โอ้ลดแต่มันทำแบบเนี้ย ระหว่างรอไม่ได้แบบนิ่งๆอะนะเป็น map เป็นลิฟต์เลื่อนลงมา เก๋
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
เริ่มแล้วค่ะพวกกระเทย ฉันจะหายตัวไปยิงมันยังไงดีคะทุกคน แกไม่ได้ว่านะก่อนอื่น ดูก้นดีดอกกลมไปไหน มันลดเกินอุ๊ยใครใครมาหลัง ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้โหโอ้โห ใจเย็นนะไปไกลเกินค่ะ อุ้ยเพื่อนๆนี่เราไหลเหมือนกันนะคะ แกไหลเวอร์ไหลเรือไฟเวอร์ อุ้ยหันไปดูรถเนี่ยค่ะรถไม่มีคนขับเลยค่ะรถเลื่อนเองช้าเวอร์ เพื่อนก็โอ้โหดันกันสุดชีวิตสุดจิตสุดใจเนาะ ไม่ดูรถก็เลยค่ะแต่รถอยู่ ดันไหลเรือไฟเวอร์ แกตรงๆนะบางทีฉันก็หลุดโฟกัสมามองตูดตัวเองค่ะ มันกลมเกิน โอ้แล้วเพื่อนก็ไม่ตายกันเลยเนาะฉันงง รถสุด ว่าฉันใช้ skill E นี้ผิดผิดถูกถูกนะคะเดี๋ยวดึงเดี๋ยวผลักฉันงงจับจังหวะไม่ถูก อุ้ยแกฉันใบ้ไปเลย ยังไงล่ะเนี่ยแล้ว map มันคือยังโอ๊ย เอาจริงนะแกเล่นครั้งแรกงง map เวอร์ <laughs> เดินไม่ถูกเลยค่ะ ขึ้นทางนี้ได้ด้วย อุ้ยแล้วเพื่อนไปไหนกันล่ะคะนั่นน่ะ เดินขึ้นไปไหนกันล่ะคะ ว้าอะไรวะเนี่ยว้าย อ้าย โอ้ยงงค่ะ แล้วถ้าเราตกมาตรงๆเราจะโดน damage ปะวะหรือไม่โดน ฉันก็งงแก แกทำไมฉันรู้สึกว่ารีลิชาร์ดไม่เหมือน DPS เลยอะ เหมือนแทงอะแก คือมันอึดมาก โอ้กระตุกกระตุกแกดูดิ ไฟยังไม่ตายเลยมั้งงั้นอะ ไม่เรียกขอฮิวเลยค่ะเล่นอยู่คนเดียวเลยค่ะสนุกอยู่คนเดียวเลย <laughs> งงมากดิ ยิ่งกว่าแทงอีกค่ะ โอ้ยัดหน้าบ้านแล้วเนาะ ก้อนติยัดหน้าบ้านไปเลยค่ะอีดอก <laughs> ถ้าจะมาขนาดนี้ <laughs> แกดิสเพียนหน้าบ้านไปเลย ว้ายเอาฉันกดผิดฉันจะดึงมันออกมา แกฉันต้องดันไปถึงตรงไหนล่ะ ฉันงง เพื่อนเราเล่นเก่งไปปะ อุ้ยวีนอมอยู่ไกลมากแก ฉันฮิวไม่ถึงนะขนาดน่ะอยู่ในซอกนะฉันขอปล่อยชิปเลยค่ะโดนหมดค่ะโดนหมดโดนหมด แก ไว้ <laughs> ดึงมาหาตัวเองเวอร์คุณนะแล้วเตาอีเลยค่ะ โอ้ลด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 ตอนลด
I don't give up so easily.
ต่อค่าเราช่ำเลยค่ะ โอ้เกิดใกล้อยู่นะแก ไม่เห็นฉันหรอกเว้ยมันเห็นฉันได้ไงเห็นฉันได้ไงฮิวตัวเองก่อนค่ะขอฮิวตัวเองก่อนเนาะ ตอนนี้อยู่ดีๆเราก็โดนอัดหน้าบ้านนะคะ ต่อเข้ามาอัดหน้าบ้านเวอร์ โอ้ยอีนี่ก็เด้งเก่งจริงๆอ้อย หล่อนเป็นสามีฉันนะคะฉันหล่อนมาทำอีกกับฉันได้ยังไง มีสิทธิ์อะไรคะคุณสามี อ้อย ทำไม ฉันรู้สึกว่า แล้วจะแฟนตาสติกอะ เหมือนแทงอะแกมันไม่เหมือน DPS เลย เนาะแกว่าไหม มันดูหนาอะแล้วโล่ก็เด้งฉ่ำด้วยหรือเพราะฝั่งหนูมีซูอะ โอ้ย ลีลิชาดอก ตีเมียตัวเองได้ไงคะ จะฟ้องนะคะเนี่ย จะไปแจ้งตำรวจ
Here so easily.
อ๋อหรือฉันแต่งแฟนซีเกินแกลีดเลยจำไม่ได้ เนาะฉันอาจจะแต่งตัวแรงเกิน ผัวจำฉันไม่ได้เลย แก skill นี้มันโหดไปป้าเด้งทุกอย่างเลยอะ ไม่รับ damage เลยค่ะอ๋อมันเด้งเหรอ <laughs> Fantastic เวอร์อีดอก Fantastic แอะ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  <laughs> แกเราน่าจะถึงเราใกล้เดี๋ยวมันจะถึงแล้วเนาะ น่าจะชนะละแกเนี่ย ที่สุด เป๊ะมาก ฉันกดผิดกดถูกนะคะแก แต่ก็พอถูถ่ายได้อยู่ <laughs> ฉันว่าลีดแอบ OP นะ ว่าไหมแกว่าไหม โอเคแกวันนี้ฉันก็มารีวิว Invisible Woman แบบสับๆให้แล้วเนาะ แกชอบกันไหมส่วนตัวฉันชอบมากดูชุดดูอะไรแก ดูความสับความอะไร เนาะและไฮไลท์เวอร์ โอเคแกวันนี้พอแค่นี้ก่อนถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละแก